เอาละฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการออม CG นะฮะแล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Vainglory นะฮะทาราน Vainglory เหรอ Vainglory โอเคเริ่มเกมกันเลย เรามาลองทดสอบคลิปกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงเรียนนะฮะเอาละฮะ ทดสอบโปรแกรมอัดคลิปใหม่ครับ AZ ตัวนี้โอเคอยู่เล่นเป็นอยู่ นับถอยหลัง14วินะครับโอเค เอาละฮะทางฝั่งด้านของผมมีตัวตันถึง มีตัวตัน1ตัวนะฮะตัวฮิว1ตัวโจมตี แบบ damage 1ตัวนะฮะกับตัวนี้ก็นับเป็นอีก1ตัวนะฮะทางด้านซ้ายมือสุดนะฮะตัวผมเป็นตัวฮิวนะฮะส่วนทางฝั่งเขาก็มีตัวแกลลิงยักษ์นะฮะตัวแท้งแล้วก็ตัว หุ่นยนต์นะฮะโอเคเกมนี้ก็ยากพอสมควรอยู่นะฮะ โอเค เอาละฮะเริ่มเกมกันเลยดีกว่าเราเป็นสายฮิวเป็นสายแท้งเราเป็นสายฮิวเป็นสายแท้งนะฮะเราต้องมีเลือดนะฮะเอาเตรียมของเตรียมของ ให้ครบมีตังค์อีกนิดหน่อยทำลายซื้อยาครับซื้อยา ครับเอาละครับ ตัวทางด้านตัวนี้นะฮะ skill 1จะเป็น skill heal นะฮะ skill 2จะเป็น skill โจมตีนะฮะเราอัพ skill heal ไปกับ skill โจมตีเท่ากันนะฮะ แล้วนี่ครับนี่คือการ heal ให้เพื่อนครับแล้วก็ skill โจมตีก็อย่างนี้ครับกด skill ปุ้งนี่เป็นการต่อยนะฮะโอ้โดนเจ็บครับเจ็บ เอาละฮะเอาเน็ตไม่ดีเฉยเลยอ๋อเอามาแล้วเน็ตมาแล้วเอ้ยเพื่อนนี่ครับฮิวให้เพื่อน เอาละฮะ แล้วไงอ่ะไม่ผิดอ่ะ แย่ไปเฮีย cast เกมในห้องเรียนเอาละฮะเก็บไป1ตัวแล้วทางฝั่งผมจังหวะนี้จะทำยังไงตัวแทงยังอยู่ฮิวให้เพื่อนก่อนฮิวให้เพื่อนเอาฮิวให้ตัวเองเฉยเลยไอสัตว์เอ้ยกูกด skill ผิดไอเอ้ย เอาว่าเดี๋ยวกลับไปฮิวให้เพื่อนก่อน เอาละฮะเอาเพื่อนมีโล่โอเค เอาละฮิวไปแล้วให้ฮิวไปแล้ว จังหวะนี้เอาโดนดูดมาเอาชกเข้าไป ทำไงจะตายเอาตายเพื่อนตายผมก็จะตายนะฮะจังหวะนี้เพื่อนอีกคนนึงอยู่ทางด้านไหนเอาตายเหมือนกันนะฮะเหลือแค่ผมคนเดียว
แต่นี่เขาด้านข้างไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับเล่นแบบ battle ครับโหมด battle ไม่มีโอ้โดนเกี่ยวครับโดนเกี่ยววิ่งเปี้ยงเลยกูโอ้โห เลือดแทบหมดตัวถ้าเมื่อกี้ไม่กดรองเท้านี่ตายไปแล้วโอ้โหเน็ตก็ไม่อยากจะดีโอ้ยสัตว์ตายเลย ใครพูดแล้ววะ ตัวกูไปสัตว์อ้วน เดินไม่มีอะไรกูเล่นเกมอยู่ เอาละฮะเราอัปเกรดรองเท้าสักเล็กน้อยครับ โอเคออกขวดเลือดมาอีกนิดหน่อย ออกเลือดมาโอเคไปได้ skill 3นะ skill ulti เป็นวงล้อเป็นเขาเรียกอะไรสนามแม่เหล็กนะฮะสนามแม่เหล็กโอเคเดี๋ยวเราไปลองใช้ skill กันเลยครับ กดใช้ตึมโอ้ยตัวนั้นรอด กด โอ้สุดยอดอ๋อให้เลือดเพื่อนไปแล้ว เอาละฮะจังหวะนี้ทางฝั่งของเราได้บุกแล้วเพื่อนใจเย็นอะไรครับ อย่าเจม ฮิวให้เพื่อนแล้วก็กระโดดคิวโอ้ย damage โอ้ยเพื่อนโดนนี่เป็นไงเป็นไง เฮ้ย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 อย่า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 
มันปืนกลนั่นน่ะ
อย่าอย่า ทางด้านเพื่อนเราฮิว ฮิวฮิวฮิว ช่วยเพื่อนไอสัตว์กูโดนแทนวิ่งเปียงแล้วก็ไม่อยู่แล้วไอสัตว์กด skill 3ไม่ได้โอ้โหเกือบตาย เอาละฮะโอเคยิ้มกันไปครับ โหจังหวะนี้เจ็บโอ้โหโดน
support ใครเขาให้ใช้ไปอยู่ด้านหน้าวะ
ครับจังหวะนี้โดน
คิวให้ป้อมได้ปะ
ไม่ได้ โอเคป้อมจะแตกเพื่อน ทิ้งเราไว้เพื่อนที่เรามีขวดเลือดนี่หว่าเราลืมไปเอาเพื่อนเอาโดนตันแล้ว เอาว่าโอ้โดนโดดใส่นัดนี้ตายครับ ออกเกาะออกมานะฮะเล็กหน่อย ออกเป็นทางด้านปืนออกมานะฮะ แล้วก็เลือดเล็กน้อยครับ โอเคอ้าวป้อมแตกเป็นป้อมที่2แล้วป้อมของฝั่งผมอ้าวได้ ace ไปแล้วครับจังหวะนี้ทางฝั่งด้านของ เขานะฮะได้ ace ไปแล้วผมจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อเปลี่ยนเกมนี้แล้ว เอาละโดด ตันไม่ให้ออกครับผมไม่ให้ออกครับผมไม่ให้คุณออกครับ ผมไม่ให้คุณออกครับให้ฮิวเพื่อน กระโดดนี่แหละครับเอาเก็บ2ฮะช่วยกับเพื่อนฆ่าตัวแท้งนะครับ ไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
เติมไล่เติม
ตัวแท้งของฝั่งเขาโหด เอาละครับโอ้โหเก็บไปแล้วครับตอนนี้ได้เอทไปแล้วจังหวะนี้ผมก็โดนป้อมยิง ทางฝั่งเพื่อนไปไหนครับไปไหนครับเพื่อน ไม่มาตีป้อมไม่มาตีป้อมเหรอเพื่อน อ๋อกลับไปรักษาบ้านครับเพราะว่าไม่ไหวแล้วจังหวะนี้ตอนนี้ทางบ้านเราเหลือป้อมก่อนจะถึงทางเข้าบ้านอีกแค่ป้อมเดียวเท่านั้น และแชทก็เข้านะฮะไอสัตว์พากูค้างเลยไอ้เหี้ย เอาละฮะ ตัวแทงมากระโดดใส่ปุ้ง ลากผิดทางครับขอโทษทีโอ้โหโดนอันติ3ของตัวโอ้โหผมโดน เอ้ยเก็บไปแล้วหนึ่งไอ้เชี่ยทำไมกูไม่ขยับ ไอ้เชี่ยเจมึงจะส่งแชทที่ยังหนาวะ มึงอย่า ฮิวให้ตัวเองก่อนจังหวะนี้ skill 3ปิดทางวิ่งออกมาโอ้โหเกือบไม่รอดนะฮะเมื่อกี้ อ้าวค้างนะฮะ เน็ตไม่ดีนะฮะ sorry ขออภัย ด้วยนะฮะ โอเคซื้อของออกมา ช่วยตัวโอเคครับจังหวะนี้ออกเกาะมาแล้ว ไม่มีตังค์เลย อีก10วิเกิดครับอีก10วิเกิด3 2 1เอาละฮะเกิดมาแล้วไปเลยครับไปเลยครับ ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน โอ้โหเพื่อนเก็บไปแล้วนะจังหวะนี้ โอ้โหโดนไล่มาอย่าไปหยองครับเพื่อนบอกว่าอย่าไปหยองครับ เอาละฮะเอาละฮะจังหวะนี้ฝั่งผมจะทำยังไงกระโดดเข้าไปโอ้โห โดนป้อมซะงั้น จะวัดไม่ชอบไม่ชอบโอ้โหผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้ว รองเท้าวิ่งอยู่กับกูเนี่ย ทำอะไร เอาดิ มีสองรูไม่ใช่ไง ฮะ เอาละฮะเก็บไปแล้วอีกหนึ่งตัว กดหม้อลาวากดเกาะออกลองออกเลือดโอ้โหกดเลือดรัวๆกูกด3 skill พร้อมกันเลย เอาไหมเพื่อนเอาไหมเอาสักตัว โอ้โหตายครับ น่าเสียใจไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร โอเคเราขายขวดเลือดไป โอเค ดูซิว่าออกอะไรมาเพิ่มได้บ้าง น่าสนใจน่าสนใจออกมาออกมา โอ้โหป้อมสุดท้ายปราการสุดท้ายของเราตอนนี้ได้แตกลงไปแล้วนะฮะ แตกลงไปเลยฮะแตกแฉะแฉะแฉะเลยนะฮะ โอ้โห ทางตอนนี้โดนดันอย่าง รุนแรงนะฮะทางฝั่งด้านเขาก็ดูท่าเกมนี้น่าจะแพ้นะฮะเพราะโชว์กากให้เด็กดู ไม่น่าเลยกูนี่ครับโอ้โหอัตติสาไปแล้วจัดสักหน่อยต้องจัดแล้วต้องจัดแล้วต้องจัดซะแล้วอย่างนี้ไม่ได้จริงป้อมยิงป้อมยิง ป้อมยิงจระเข้เร็วป้อม ไอสัตว์จะยิงแม่งดิคุย จะวัดโอ้โหกูโดนคนเดียวเลยเย็ดแม่ ตายห่านะฮะอย่างนี้ไม่รอด เอาละฮะทางฝั่งของผมดูท่าก็คงจะต้องแพ้แน่นอนครับ โดนดันขนาดนี้ เกิดอาการเน็ตกระตุกเล็กน้อยนะต้องขออภัยนะฮะ โอเคแพ้นะฮะขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปของผมด้วยนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายอ้าวหลุดไปคนนึงด้วยไม่น่าเลยทีมผมโอเคครับโอเคครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ